อะไรนะ ไม่ได้ยิน ธงนี้ แต่ว่าจะเอามาง่ายๆมันไม่ได้
มีความยากลำบากมากมายรอพวกเราอีกในอนาคตอีกมากนะครับ ยี่งอสู้ไหมครับ